ตามรายงานล่าสุดจากแพลตฟอร์มวิเคราะห์สกุลเงินดิจิตอล Lookonchain ได้ตรวจพบกิจกรรมการทำธุรกรรมบนกระเป๋าเงินของทาง Mt.Gox ในช่วงเช้าของวันจันทร์ในโพสต์ล่าสุดบน X แพลตฟอร์มวิเคราะห์ได้ระบุว่ากระเป๋าเงินดังกล่าวได้มีการโอนบิตคอยน์จำนวน 0.021 BTC ซึ่งคิดเป็นมูลค่าสูงถึง 1,390 ดอลลาร์ไปยังกระเป๋าเงินใหม่ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทำให้เหล่านักลงทุนตั้งข้อสังเกตว่าการโอนครั้งล่าสุดนี้อาจเป็นการเตรียมการสำหรับการชำระเงินคืนให้กับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการแฮ็กเว็บไซต์คริปโตที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนและเหล่านักลงทุนผู้เสียหายยังคงตั้งตารอการชำระเงินคืนหรือความรับผิดชอบจากทาง Mt.Gox มาอย่างยาวนานโดยล่าสุด Bitcoin หลังจากที่ร่วงต่ำกว่าระดับ Fibonacci Retracement ที่ 0.786 บนกราฟแบบรายวันซึ่งเป็นปฏิกิริยาในช่วงแรกของการพัฒนาสกุลเงินดิจิตอลเรือธงของตลาด cryptocurrency ในวันนี้ได้เห็นการร่วงลงมา 1.85% ในช่วงระยะเวลาสั้นๆโดยหลังจากการพุ่งขึ้น 28% ในช่วงเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ตามมาด้วยราคาที่ลดลงอันเป็นผลมาจากการเทขายบิตคอยน์โดยรัฐบาลเยอรมันโดยหลังจากที่ราคาของบิตคอยน์ได้ร่วงลงในวันจันทร์ถือเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 6 วันที่ผ่านมาหลังจากที่ร่วงลงมา 4.3% เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่จะปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยราคาที่ร่วงลงในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเกิดขึ้นหลังจากที่ทาง Mt.Gox ได้โอนบิตคอยน์มูลค่าสูงกว่า 5.8 พันล้านดอลลาร์ไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่มีใครทราบชื่อโดยผู้ใช้สงสัยว่าจะมีการเตรียมการแจกจ่ายบิตคอยน์ให้กับลูกค้าเก่าของตลาดเป็นที่น่าสังเกตว่าสมาชิกชุมชนคริปโตจำนวนมากคาดหวังว่าการชำระเงินคืนของทาง Mt.Gox จะกระตุ้นให้เกิดการเทขายในตลาดบิตคอยน์โดยความคาดหวังนี้ได้มาจากความเชื่อที่ว่าผู้รับผลประโยชน์ส่วนใหญ่ต้องการทำกำไรจากกำไรที่สะสมสินทรัพย์คริปโตของตนโดยคำนึงถึงมูลค่าของบิตคอยน์ที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นหลังจากที่บิตคอยน์อาจลดลงคล้ายกับเหตุการณ์ที่รัฐบาลเยอรมันเทขายไปก่อนหน้านี้แต่อย่างไรก็ตามเหล่านักวิเคราะห์ด้านคริปโตคาดการณ์ว่าสถานการณ์อาจแตกต่างกันออกไปเนื่องจากเหล่านักลงทุนสถาบันบางรายได้ซื้อหนี้จากเจ้าของคริปโตเดิมไปแล้วโดยนักลงทุนดังกล่าวยังคงมีแนวโน้มที่จะถือครองสินทรัพย์เป็นระยะเวลายาวนานดังนั้นพวกเขาอาจไม่เต็มใจที่จะขายบิตคอยน์ของตนหลังจากที่ทาง Mt.Gox ได้ส่งเงินที่หายไปคืนแก่เจ้าของ และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 817 US ดอลลาร์โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น เราได้เห็นราคาของ Bitcoin มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไป 2.01%โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัดที่สำคัญของเราอย่าง CDC Action Zone ตอนนี้เริ่มที่จะกลับเข้าสู่โซนสีเขียวอีกครั้ง ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มหรือโอกาสที่จะสามารถ run trend เป็นเทรนขาขึ้นในระยะยาวได้ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง MACD เองตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD ได้ยืนตัดผ่านเหนือระดับของเส้น Signal Line อีกครั้ง และยังคงยืนอยู่เหนือระดับศูนย์โดยล่าสุดสัญญาณ Histogram ของ MACD เองล่าสุดตอนนี้ได้บ่งบอกว่ามีแรงขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้เล็กน้อย ในฝั่งของ Fibonacci Fan เองยังคงให้ระดับแนวรับที่สำคัญที่ 62,000 US ดอลลาร์และระดับแนวต้านที่สำคัญที่ 72,000 US ดอลลาร์ในฝั่งของ Oscillator ของ Bitcoin ตอนนี้เข็มชี้ไปที่มีแรงซื้อ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จบลงแล้ว เห็นว่าข้อมูลจากทางรายการของเรามีประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในการลงทุนก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ